สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสบายดีสปป.ลาวค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมในทางช่องของมาดามคำนวณเนาะ กราบขอบพระคุณ FC ไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะ วันนี้ก็จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้เนาะค่ะ แล้วก็จะมีเลขธูปมาฝากเป็นแนวทางเด้อพ่อแม่พี่น้อง จุดธูปเมื่อเช้าเนาะ356อย่าลืม3กับ8พ่อแม่พี่น้อง6กับ9เนาะค่ะ เอาจะมืดจะมั่วเนี่ยโอ้ยมือกับสะทันสะเทือนพ่อแม่พี่น้องเลย ยังบ่ทันได้กินข้าวง่ายบ่เหรอ มือคือยังกระดุกกระดิกเถอะเนาะ เอาบ่เป็นหยังคอยแต่ว่าตัวเลขเข้าตัวเลขปังพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไว้ติดตามชมสำหรับคนทุนน้อยอยากไป ลาวพัฒนาเนาะ แล้วก็กราบขอบคุณ 7เซียนดังเด้อค่ะ จะมาสรุป7เซียนดัง อย่าฝ่าวเลียนผ่านเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปเบิ่ง7เซียนดังนำกันว่าสิเข้ากับเลขธูปบ่เนาะค่ะเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ7เซียนดัง ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ไม่ว่าจะเป็น FC อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะค่ะ วันนี้ขอให้ได้ไปเที่ยวสปป.ลาวนำกันเด้อสัวหนาทั่วตาเนาะค่ะเนาะไปดูตัวเลขแนวทางกันค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นของเลขมีที่มานะคะ มาดามจะมาสรุป7เซียนดัง ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปติดตามชมเนาะ เพราะว่าลงคลิปให้แล้วนะของเลขมีที่มาที่เดินดีสุดๆ จับคู่แม่นมากๆเนาะค่ะเนาะ ประวัติก็ให้เบิ่งหมดแล้วพ่อแม่พี่น้อง ถ้าผู้ใดยังบ่ได้เข้าไปเบิ่งส่วนตัวเนาะค่ะเนาะ ลงคลิปให้คนเดียวไปแล้วเนาะ ตั้งแต่วันเสาร์นะคะ ของเลขมีที่มาถือว่าเดินดีสุดๆ ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมณช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ เอาวันนี้มาดูกันว่าหลักร้อยเขาจะกลับมาไหม พ่อเพ่งไปหลักร้อยเท่านั้นแหละพ่อแม่พี่น้องรูดเลยเข้าหลักสิบเนาะ เข้าไปที่หลักสิบเลย9นะคะ เข้าทั้งบนและล่าง แต่ไปหลักสิบเลย เพราะว่าเข้าหลักร้อยมา4งวดติดๆงวดที่5 8บ่มากค่ะ มาแต่เก่าแต่จับคู่แม่นมาก วันนี้มาจับตามอง ว่าหลักร้อยของเขาแล้วก็ จะจับคู่เดินต่อไหมเนาะค่ะเนาะเอาผู้ใดได้ดีใจนำผู้ใดยังบ่ทันได้รักเดียวใจเดียวในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าของเพิ่นเขางวดรุดงวดเนาะค่ะ ส่วนมากจะตัววิ่งตัวรูดจะเดินดีตลอด คำว่ารูดงวดก็คือจับคู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อจับคู่ ไม่ผ่านเนาะ ที่หลุดงวดชนงวดเนาะค่ะ เอาวันนี้จับตามองถ้าใครยังไม่ได้ อย่าง FC บางท่านบางคนบอกว่าสิตามของเพิ่นนี่ล่ะว่าสั้นอย่าเว้าแห้งเพิ่นสิได้ยินมันสิหลุด เนาะ <laughs> อุบไว้ในใจอุบไว้ในใจเว้าหยอกเว้าหยอก คันมันสิเข้าจังได้กะเข้าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น ให้เบิ่งไปแล้วพ่อแม่พี่น้องแต่ว่ายังเว้าเรื่องอื่นอยู่ เอา มาเบิ่งไปนำกันบาดนี้ คันมันสิเข้าจังได๋ก็เข้าบ่ได้ขึ้นอยู่กับดวงกับหยังซื้อให้ถูกก็เข้าเท่าละบัดสิเข้าบ่ได้ยากได้ซ่าดอกแตกปอโลดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้ขอให้ได้ไป ข้ามโขงข้ามฝั่งเด้อค่ะเด้อไปเยี่ยมสปป.ลาวกันเนาะค่ะเนาะ สบายดีเด้อสปป.ลาวเนาะค่ะเนาะคันเบิ่งคลิปนี้อยู่กะมื้อแลงมื้อแลงเบิ่งดีๆเด้อการเพิ่นหมุนเด้อ เพิ่นหมุนตัวใดก็ฟ้าวบอกกันเด้อสิได้เตรียมตัวทันเด้อค่ะเด้อ เอา เลขมีที่มาให้มาวันนี้ รูดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้7กับ8 2ตัว6หาง79 70 71 89 80 81เบิ้ลก็จะเป็น77 88 3ตัว4หางก็จะมี7 8 9 7 9 8พ่อแม่พี่น้องแต่ว่าไปกลับน้ำโอ้ไปกลับบ่ได้ดอกมันหลายหางเนาะ780 781 778เด้อค่ะเอาติดไว้ในเด้อพ่อแม่พี่น้อง3ตัวเนาะค่ะเนาะเพราะว่าของเพิ่นเคยเข้า3ตัวเด้อค่ะเด้อ ตัวเน้นตัวเจาะ79 71 89 81 3ตัวเน้น2หาง798 781เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาอย่าลืมว่าเข้าตัวเน้นตัวเจาะแบบไม่ต้องกลับนะ นักไว้พ่อแม่พี่น้องนักไว้ เนาะ เอาว่ากันไปขอให้เข้าขอให้ปังขอให้ผ่านเด้อเลขมีที่มาพาเพื่อนๆปลดหนี้ปลดสินให้หน่อยเด้อค่ะเด้อ ต่องวดต่องวดเนาะ กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มานะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ของเลขลับนางฟ้าไม่เดินต่อเนื่องเนาะแต่ตัวรูดของเขายังไม่หลุด เบิ่งพ่อแม่พี่น้อง ให้28ออก29ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิแตก3ตัวอีกแล้วเพราะว่าของเลขลับนางฟ้าถ้าเข้าเข้าบนล่างนะคะจับตามองเด้อค่ะ จับตามองงวดนี้นะถ้าเข้าเข้าบนล่างนะของเลขลับนางฟ้านะ อ้าวมีคือกันอยู่ได้อพ่อแม่พี่น้องมีตัวหนึ่งอยู่เด้อค่ะ มีหนึ่งชุดอยู่นะตัวเน้นเหมือนกันนะ17นะไปตรงกับเลขมีที่มานะคะ เลขลับนางฟ้าให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา2 ทุ่มครึ่ง1กับ4 2ตัว6หาง15 16 17 45 46 47เบิ้ลก็จะเป็น11 44 3ตัว4หางก็จะมี 145 146 147 114เด้อค่ะ แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะ เอาเลขธูปกะ ลงให้แล้วพ่อแม่พี่น้องเป็นจังไดเลขธูป ว่าแต่มาดามถ่ายเอาวิดีโอจบแล้วล่มปองงองเลยแม่พ่อแม่พี่น้อง เกือบถ่ายบ่ทันเนาะ เพราะว่าสำหรับคนทุนน้อยเนาะเลขธูปอยากไปอย่าลืมเรียนอย่าลืม เด้อเบิ่งสะก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าเลี่ยนผ่านเด้ออย่าเลี่ยนผ่านมาเบิ่งแต่ตัวเลข ที่เจ้าของสอบเด้อ เบิ่งไปนำทุกคนเนาะ จะได้รู้ว่า ของใครมั่งเพราะว่า FC คอมเมนต์เข้ามา คือบ่เห็นเลขมีที่มาว่าซั่นอันฮานอย มีค่ะมีทุกวันค่ะมีอยู่เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ อย่าละสายตาเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะละสายตาปุ๊บผ่านไปเห็นของผู้อื่นต่อพุ่นเด้นั่น เนาะแล้วสิบ่ได้เห็นทุกคนเนาะค่ะเนาะ เอาของเซียนหนุ่ม เข้าไปแต่ตัวรูดหลักสิบนะคะ9มาทั้งบนและล่างจับคู่ให้93ออก92เฉียดมากพ่อแม่พี่น้อง เฉียดมากเนาะ ให้93ออก92วันนี้จับตามองเด้อของเซียนหนุ่มถ้าแตกแตก3ตัวนะ วันนี้ไม่แน่นะอาจเป็นไปได้นะคะจับตามองเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้8กับ6 6กับ8นะคะ2ตัว6หาง62 63 64 82 83 84เบิ้ลก็จะเป็น66 88 3ตัว4หางก็จะมี682 683 684 668เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะตัวเน้นตัวเจาะ62 64 82 84 3ตัวเน้น2หาง682 684เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ โอ้ยถ้ามีเสียงไอหรือเสียงหยังเล็ดลอดขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC เด้อที่บอกว่าโอ้ยยังอุตส่าห์มาลงคลิปให้อยู่เนาะมาดามหายไวๆเด้อว่าซั่น หน้าที่ค่ะรับผิดชอบสุดๆเนาะ รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเกิดเป็นคนมาเนาะเอาขอให้โชคให้มานพ่อแม่พี่น้องกราบขอบบุญขอบคุณ FC ที่เป็นห่วงเนาะค่ะ แคปหน้าจอหรือยังเนาะถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะกราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องต่อไปเป็นของค่าย เป็นของซองสุวรรณนะคะ ของซองสุวรรณก็เข้าไปแต่ตัวรูดเนาะค่ะเนาะ เฉียดมากเด้อพ่อแม่พี่น้อง สามตัวเพิ่นละ เพราะว่าเพิ่นให้ 82 ออก 92 เนาะ ให้ 82 ออก 92 ถ้ากลับหัวก็ได้เลยเนาะค่ะ ถ้ากลับหัวก็ได้เลยเนาะ แล้วก็ให้ 682 ออก 692 จับตามองเด้อค่ะ มื้อนี้บ่แน่เด้อของซองสุวรรณเนาะ เพราะว่าของเขาเคยเดินบนล่างมาแล้วหลายรอบ หางวดติดกะผ่านมาแล้วเด้อซองสุวรรณ ถ้าได้เดินเนาะค่ะเนาะ วันนี้มาจับตามองว่าซองสุวรรณให้มาจะเข้าจะปังไหม ซองสุวรรณให้มารวดลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ สิได้ไปถึง สปป.ลาวว่ามื้อนี้ไปฮอดเด้อ 5 กับ 7 สองตัวหกหาง 51 52 53 71 72 73 เบิ้ลก็จะเป็น 55 77 สามตัวสี่หางก็จะมี 571 572 573 557 เด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ 51 53 71 73 สามตัวเน้นสองหาง 571 573 นะคะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของล็อกกิ๊กนะคะ ห้วย ล็อกกิ๊กคือมาอยู่แถวหลังเนาะ เดินเด้อมื้อนี้เด้อ เดินเด้อ ของเพิ่นหลุดจักงวดแล้วนี่ ล็อกกิ๊กน่ะ เดินดิด เดินเข้าตามๆ ไปหยังคือมาหลุดเนาะบาดนี้ โอ้ย ของเพิ่นหัวกะหลุดเด้อพ่อแม่พี่น้อง งวดก่อนของเพิ่นเข้า 35 เด้อค่ะ เอามื้อนี้มาติดตามบาดนี้ หลุด เพิ่งจะหลุดไปงวดเดียวพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าล็อกกิ๊กถือว่าเดินดีอันดับหนึ่งเหมือนกันในเจ็ดเซียนดังเนาะ เดี๋ยวนี้เลขมีที่มาแซงหน้าไปแล้ว อันดับสองคือล็อกกิ๊กนะคะ ที่มาดามวางไว้เนาะ อันดับสามยังเป็นของเซียนหนุ่มอยู่ อ่ะ มื้อนี้มาติดตามชมไปนำกัน ล็อกกิ๊กให้มาวันนี้ ผู้ใดเป็นแฟนคลับเตรียมตัวแคปหน้าจอเด้อ ล็อกกิ๊กเด้อค่ะ ห้ามพลาดนะ เดี๋ยวจะเสียใจ ล็อกกิ๊กให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา 0 กับ 1 สองตัวหกหาง 02 03 04 12 13 14 เบิ้ลก็จะเป็น 00 11 สามตัวสี่หางก็จะมี 012 013 014 002 เด้อค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ 02 04 12 14 3 ตัวเน้นหางเดียว 012 เด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกเนาะ อาร์ตของเพิ่นเคยเข้าตัวเน้นตัวจอเด้อพ่อแม่พี่น้อง ของเพิ่นเคยเข้าตัวเน้นตัวจอเด้อค่ะผู้นั้นแบบไม่ต้องกลับเนาะวันนี้ถ้าใครเป็นแฟนคลับล็อกจิกอย่าลืมพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอไว้ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณล็อกจิกเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นชอเชษชัยชอเชษชัยยางแล้วเด้อยางเด้อค่ะยางมื้อนี้ต้องยางแล้วอยู่แถวหลังโดนแล้วเด้อเจ้า ของชอเชษชัยให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนา สองทุ่มครึ่ง 9 กับ 0 2 ตัว 6 หาง 95 96 97 05 06 07 เบิ้ลก็จะเป็น 9900 3 ตัว 4 หาง 905 906 907 990 เนอะค่ะ ตัวเน้นตัวเจาะ 95 97 05 07 3 ตัวเน้นหางเดียว 905 นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณชอเชษชัยเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆต่อไปเป็นของนางเอกของดาราคือมาอยู่หางแถวเนาะบาทนี้ แต่ว่าของดาราได้ไปอยู่นะพ่อแม่พี่น้องทางอุบลเนาะ จับตามองเด้อทางอุบลถ้าผู้ใดจะไปกับมาดามเนาะ มาดามเอาใจทางอุบลแล้วเด้อนี่หากเก้าตรงๆแบบบ่ต้องกลับตัวเน้นตัวจอเนาะ ทางอุบลหมานบ่หมานบ่มื้อนี้จับตามองจับตามองเพื่อได้ไป อีกรอบเนาะเพื่อได้ไปเที่ยวสปป.ลาวคืนนี้ สองทุ่มครึ่ง มาดามให้วันนี้ รูดลาวพัฒนา8 กับ 0 2 ตัว 6 หาง 81 82 83 01 02 03 เบิ้ลก็จะเป็น 8800 3 ตัว 4 หางก็จะมี 801 802 803 880 นะคะ ตัวเน้นตัวเจาะ 81 82 02 03 3 ตัวเน้นหางเดียว 801 นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของมาดามเนาะค่ะเนาะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ FC เนาะค่ะ ที่เข้ามาติดตามชมไม่ว่าจะเป็น FC ใหม่ FC เก่าเนาะค่ะเนาะเอาเข้ามาเบิ่งโตชนจักหน่อยบาทนี่พ่อแม่พี่น้อง ที่ FC ยังต้องการอยู่เนาะเอาไว้เป็นทางเลือก อันบ่ผ่านเด้อค่ะเด้องวดที่ผ่านมาเนาะหลักร้อยก็ไม่ผ่านเนาะของ เลขมีที่มาเข้าไปที่หลัก10 9เนาะ หลักร้อยไม่ผ่านงวดที่ผ่านมางวดนี้งวดใหม่เอาใหม่ แล้วก็7เซียนดังชนที่82เข้า8เข้า92เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเฉียดค่ะเฉียดไม่ผ่านเนาะวันนี้เอาใหม่เลยพ่อแม่พี่น้องอ่ะมาดามจัดให้คือเก่าสำหรับ FC ที่ยังอยากได้อยู่เนาะค่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องตัวใหญ่พ่ออยู่ดอกเนาะหลักร้อยของเลขมีที่มาเพิ่นเน้นที่7เด้อค่ะเด้อมี7กับ8หาหลัก10ใส่พ่อแม่พี่น้องมี7กับ8แล้วก็7เซียนดังชนเด่นมี8กับ0เอาหลักร้อยมาใส่บ่เอาหลักร้อยมาใส่8กับ1บ่เอามาใส่0กับ2บ่7พ่อแม่พี่น้องเอา7มาใส่8 1 7 8 1 7 0 2บ่เอาลองเบิงลองเบิงพ่อแม่พี่น้องเอาไว้เป็นแนวทางเพราะว่าจับคู่ชนจะได้8กับ0จับคู่ชนมากที่สุดคือ81กับ02ค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเซียนเซียนกันเนาะค่ะเนาะหลักร้อยก็ให้ที่7หลัก10หลักหน่วยมาแล้วพ่อแม่พี่น้องจับคู่ใส่กันลองเบิ่งได้ค่ะเด้อคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ